นานมาแล้ว ในดินแดนแห่งกาเลจีนโบราณ บนยอดเขาสูงที่ปกคลุมด้วยหมอกจางหมอกบาง มีหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาที่เขียวขจี บ้านไม้เก่าแก่ หลังคากระเบื้องโค้ง โบกสะบัดตามสายลมอบอุ่น เสียงหัวเราะของเด็กๆ และเสียงเพลงเครื่องดนตรีพื้นบ้านจีน ดังกังวานในยามเช้า กลิ่นหอมของดอกซากุระและใบชาแผ่ซ่านไปทั่วหมู่บ้าน ท้องฟ้าสีครามสดใส สะท้อนให้เห็นแม่น้ำใสไหลผ่านหมู่บ้านอย่างสงบ ที่นี่มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อเหรินหลง เด็กชายผู้มีใจอกกว้างและใจดีไมตรี เขาฝันว่าอยากเห็นหมู่บ้านของตนเจริญรุ่งเรือง และผู้คนไม่ต้องทนทุกข์จากความอดอยากและความแห้งแล้ง วันคืนผ่านมา ฝนไม่ตกเลยทำให้ทุ่งนารกร้าง เหล่าพ่อแม่และคนในหมู่บ้านต้องเผชิญกับความลำบาก เหรินหลงรู้สึกเศร้าและตั้งใจว่าจะต้องช่วยเหลือทุกคนให้ได้ ในวันหนึ่ง ขณะที่เหรินหลงเดินเล่นในป่าเขียวชอุ่ม ใต้เงาต้นไม้ใหญ่ เขาได้พบกับพู่กันขนสัตว์สีดำสะอาดเงางาม วางอยู่บนก้อนหินโบราณ พู่กันเล่มนี้มีประกายแปลกประหลาด คล้ายมีชีวิต เหรินหลงหยิบพู่กันขึ้นมาอย่างระมัดระวัง รับรู้ได้ว่าพู่กันนี้ไม่ธรรมดา และทันใดนั้น พู่กันก็ส่งเสียงอ่อนหวานราวกับพูดคุยกับเขา ข้าเป็นพู่กันวิเศษเหรินหลง หากเจ้ามีใจดีและคิดเพื่อผู้อื่น ข้าจะช่วยทำให้สิ่งที่เจ้าวาดเป็นจริง เหรินหลงรู้สึกดีใจและเริ่มต้นภารกิจด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความหวัง ในหมู่บ้านที่ขาดแคลนน้ำและอาหาร เหรินหลงใช้พู่กันวาดแม่น้ำใสไหลกรากรอบทุ่งนา น้ำที่กำลังรอคอยก็ค่อยๆเติมเต็มแผ่นดินแห้งแล้ง ต้นข้าวและผักเริ่มเจริญเติบโตตามรอยพู่กันของเด็กชาย ใจชาวบ้านที่เคยท้อแท้กลับเปลี่ยนเป็นความยินดีและความหวัง เหรินหลงไม่ได้วาดเพียงแค่น้ำ แต่ยังวาดขนมผลไม้นานาชนิดที่หวานฉ่ำ ช่วยบรรเทาความหิวโหยของทุกคน เขาใช้เวลาทุกวันกับวาดภาพที่มอบความสุขแก่ชาวบ้าน สนุกสนานกับเสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่เปล่งประกายเหมือนดวงอาทิตย์ยามเช้า แต่ความสุขมิได้ยืนยาว เพราะในหมู่บ้านปรากฏชายหนุ่มโลภผู้หนึ่ง ซึ่งได้ยินข่าวเล่าลือเกี่ยวกับพู่กันวิเศษ เขารีบเดินทางเข้ามาในหมู่บ้านอย่างลับๆ โดยไม่มีใครรู้ตัว และคืนหนึ่งเขาแอบขโมยพู่กันไป เหรินหลงเมื่อพบว่าพู่กันวิเศษของตนหายไป รู้สึกสิ้นหวังและเสียใจอย่างที่สุด น้ำและอาหารที่เขาวาดไว้ก็เริ่มจางและหายไป ชาวบ้านกลับมาเผชิญความแห้งแล้งอีกครั้ง เด็กชายเหรินหลงนั่งอยู่ใต้ต้นซากุระร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดในใจ แต่แล้วเหรินหลงก็ตระหนักว่าความสำเร็จไม่ใช่เพียงแค่พู่กันวิเศษเท่านั้น แต่เป็นการมีใจดีและความคิดสร้างสรรค์ที่แท้จริง เขาเริ่มวางแผนอย่างรอบคอบ โดยใช้ความเฉลียวฉลาดและความเมตตา ในตอนกลางคืน เหรินหลงแอบตามรอยชายหนุ่มโลภไปยังถ้ำลับที่ภูเขา เขาไม่ได้เผชิญหน้าด้วยความโกรธ แต่กลับวาดภาพประตูสวยงามที่เปิดออกสู่สวนผลไม้มหัศจรรย์ ชายหนุ่มโลภถูกล่อตาล่อใจ จึงเดินเข้าไปหยิบผลไม้ที่เปล่งประกายอย่างไม่ทันตั้งตัว ประตูวาดขึ้นด้วยพู่กันที่ซุกซ่อนอยู่ในมือของเหรินหลงเอง ด้วยพลังของพู่กันวิเศษ เหรินหลงวาดเงาของหมาป่าที่ดุร้าย ขู่คำรามอย่างน่ากลัว ทำให้ชายหนุ่มโลภลุกลนหลบหนีไป เหรินหลงไม่ละเลยที่จะรักษาความเมตตา เขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า หากเจ้าหยุดความโลภและใช้หัวใจช่วยเหลือผู้อื่น พู่กันนี้จะอยู่กับเจ้าเช่นกัน ชายหนุ่มกลับใจและคืนพู่กันวิเศษแก่เหรินหลง พร้อมสัญญาว่าจะปฏิบัติตนดีและช่วยเหลือชุมชน เมื่อพู่กันวิเศษกลับคืนมาอีกครั้ง เหรินหลงใช้มันวาดฝนที่โปรยปรายลงสู่อ้อมกอดของหมู่บ้าน กลิ่นดินชื้นและเสียงฟ้าผ่าระหว่างเมฆค่อยๆเติมชีวิตในทุกอณู ดอกไม้บานสะพรั่ง ผลผลิตอุดมสมบูรณ์ และผู้คนร่วมมือกันทำงานอย่างมีความสุข ในตอนนั้นเสียงเพลงพื้นบ้านดังกังวาน มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่เปี่ยมด้วยความหวังและรัก และนิทานเรื่องนี้ก็ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาถึงวันนี้ ว่าความใจบุญและความคิดสร้างสรรค์นั้นเหมือนพู่กันวิเศษที่ใช้วาดโลกให้สวยงาม หากเราใช้สิ่งดีๆเหล่านี้ไปช่วยผู้อื่น โลกใบนี้ก็จะเต็มไปด้วยความสุขและความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป หมั่นดูแลหัวใจและความดีของเราดังที่เหรินหลงเคยทำ แล้วเจ้าจะพบว่าโลกจะสว่างไสวด้วยความรักและความหวังเสมอ